สวัสดีครับแฟนคลับเพชรยนต์คารถสวยคุณภาพเกรด เอ นะฮะวันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะฮะมาเพชรยนต์ แล้วก็วันนี้นะฮะผมมาพร้อมกับเจ้าตัวรถกระบะยอดฮิตที่ลูกค้าหลาย ๆ ท่านกำลังตามหานะครับก็คือเจ้าตัว Toyota Hilux Vigo Champ นะฮะ นะเป็นรุ่นที่ลูกค้ากำลังตามหาเยอะมากเลยนะครับตอนนี้นะฮะก็ได้เข้ามาที่บริษัทเพชรยนต์แล้วนะครับสองคันนี้เลยนะครับเป็นปี สองพันสิบสาม และก็ปี สองพันสิบห้า นะเป็นตัว Double Cab กับตัว Smart Cab นะฮะ ก่อนที่เราจะไปชมรายละเอียดของตัวรถนะครับรบกวนคุณลูกค้าที่เข้ามาแล้วนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งทางช่องเพชรยนต์ของเราด้วยนะเพื่อนะครับเข้าสู่ในส่วนของ หกหมื่น Subscribe นะฮะตรงนี้นะครับอีกนิดเดียวเองนะฮะข้อขอความร่วมมือคุณลูกค้ากดให้หน่อยนะครับอ่าเดี๋ยวเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวผมจะพาไปชมคันแรกคันนี้ก่อนเลยนะครับเป็นเจ้าตัว Toyota Hilux Vigo Champ นะตัวเครื่อง สองจุดห้า ดี โฟร์ ดี วี เอ็น Turbo นะครับตัวนี้จะเป็นตัว E Smart Cab ปี สองพันสิบห้า นะฮะได้เป็นสีขาวด้วยนะนะครับสภาพก็คือเป็นตัวโฉมสุดท้ายแล้วที่จะเปลี่ยนเป็นโฉม Revo นะครับ อ่าก็คือสภาพเพิ่งเข้ามายังไม่ได้ล้างนะครับขัดสีฉวีวรรณให้เขาเลยนะฮะคันนี้ก็เพิ่งแตะที่บริษัทเพชรยนต์เลยนะครับก็อย่างได้เห็นชัดๆเลยนะโฉมแชมป์ก็เอกลักษณ์ของเขานะไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าไฟหน้านะครับแล้วก็ในส่วนของจมูกนะครับตัวระบายความร้อนด้านหน้านะครับคันนี้ก็เป็น สองจุดห้า อี นะครับ Smart Cab เกียร์แมนนวลปี สองพันสิบห้า นะครับราคาขายอยู่ที่นะฮะ สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับนี่เลยสวยๆแบบนี้นะฮะ สนใจรีบติดต่อมานะยังไม่ได้ติดจองเลยนะนะครับบอกได้เลยว่านานๆจะเข้ามานะครับแล้วก็ในส่วนของรายละเอียดไฟหน้านะฮะยังไม่ได้ขัดให้นะก็อาจจะดูแบบเหลืองๆหมองๆหน่อยแต่ว่าเป็นไฟแท้เดิมโรงงานนะครับเดี๋ยวขัดให้นะฮะในส่วนตรงนี้นะฮะริ้วรอยไม่มีแตกลายงาไม่มีนะฮะ นี่กระจังหน้าสวยๆเลยนะครับรายละเอียดในส่วนของ ตัวกันชนหน้านะครับริ้วรอยก็ไม่มีนะฮะนะไม่ว่าจะเป็นตัวช่องไฟนะครับนะโป่งล้อนะตรงนี้เดิมๆไม่มีริ้วรอยเลยมาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าด้วยนะฮะแล้วก็ในส่วนของยางของเขานะครับคันนี้ให้มาเป็นยาง Bridgestone ปี สองพันสิบเก้าอ่าสัปดาห์ที่ ยี่สิบเจ็ด นะก็ดอกยางยังลึกๆอยู่เลยนะครับไซส์ยาง สองหกห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก เป็นล้อแม็กนะครับเดิมแท้โรงงานขอบ สิบหก นิ้วนะครับ อ่าเป็น หก รูนะฮะได้ดิสเบรกคู่หน้าด้วย รายละเอียดในส่วนของตัวบันไดข้างนะครับ ตัวนี้นะครับโฉมแชมป์ก็จะเป็นบันไดข้างแบบอลูมิเนียมนะครับ นี่ไม่มีสนิมแน่นอนนะฮะ แล้วก็มีสีดำด้านตัดมานะครับ ก็บันไดก็อยู่สภาพเดิมนะ มี โลโก้ Hilux วี เอ็น Turbo ติดมาให้กระจกนะฮะหูช้างไฟเลี้ยวติดมาให้เรียบร้อยเป็นสีโครเมียม คันนี้ก็ได้ฟิล์มมาให้เรียบร้อยนะประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ พอเปิดก็จะเป็นสีโครเมียมเลยสวยๆนะฮะรายละเอียดตัวรถนะฮะเดิมๆนะคมสันต่างๆไม่มีริ้วรอยเลยนี่คือถ้าได้ล้างขัดสีนะผมบอกได้เลยว่าเงาแวบเลยนะฮะ นี่อ่ะมาดูคัดคัดคัดซีหน่อยนะฮะในส่วนของคัดซีนะครับก็เดิมนะครับเดิมเลยนะฮะ นี่เดี๋ยวเราเอาไปล้างให้นะเป็นดัมเบรกหลังนะสติกเกอร์โรงงานอยู่ครบนะเป็นสติกเกอร์สะท้อนแสงนะครับ อ่าด้านท้ายกันชนหลัง ก็ยังอยู่สภาพเดิมนะมีบุบนิดหน่อยนะที่ต้องเก็บงาน นะครับ ก็ดูรายละเอียดตัวรถนะครับไม่ต้องเก็บสีไม่ต้องเก็บงานใดๆทั้งสิ้นแล้วนะก็คือแค่ล้างนะฮะแล้วก็ฝากระโปรงท้ายนะครับตะเข็บเม็ดอาร์ตเดิมๆน็อตไม่มีขยับนะคุณลูกค้าแล้วก็ในส่วนของแม็กไลเนอร์ของเขาเนี่ยแทบไม่มีริ้วรอยเลย นะสวยๆนะครับสนใจนะฮะรุ่นนี้มีอยู่คันเดียวด้วยนะ คันที่แล้วเข้ามาแป๊บเดียวเองนะฮะลูกค้าติดต่อมาจากไฟแนนซ์รอรับรถเลยนะครับอ่ะมาดูด้านในดีกว่า นี่คันนี้นะครับกุญแจก็จะเป็นแบบนี้นะครับนะเหมือนตั้งแต่ตัว Vios นะครับถึง Fortuner กุญแจจะเป็นแบบนี้นะฮะอ่าภายในคันนี้นะครับได้เป็นโทนสีดำนะฮะถ้าปี สิบห้า เขาจะให้เป็นโทนสีดำนะครับตัวสุดท้ายแล้วนะฮะ ก็เป็น อ่า เป็นวัสดุพลาสติกนะที่หล่อขึ้นรูปมาก็ กระจกไฟฟ้าออโต้ฝั่งคนขับนะฮะเบาะเป็นเบาะผ้าสีดำดูสภาพเบาะคือ สวยนะครับคุณลูกค้าคือแบบไม่มีแบบตัวนี้ไม่มีย้วยเลยนะก็คือในส่วนของผ้าเนี่ยเดิมๆเดิมๆแน่นมากนะฮะไม่มีรอยขาดเลยแล้วก็แคบเปิดได้นะรุ่นนี้นะครับ แคบก็กว้างเลยนะฮะกว้างขวางเลยนะฮะอ่ารายละเอียดในส่วนของน็อตนะครับประตูไม่มีขยับนะฮะ นี่เลยตะเข็บนะครับอ่ะเดี๋ยวจะให้ดู นะครับตะเข็บ ต่างๆนะฮะนี่เม็ดอาร์ตเดิมๆเลย ไม่ได้ผ่านการตัดต่อย้อมแมวมาแน่นอนนะฮะบริษัทเพชรยนต์ของเรานะครับการันตีตรงนี้ได้เลยนะฮะว่าไม่มีรถชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อนะครับ นะฮะตรงนี้ ลูกค้ามั่นใจได้เลยนะครับสามารถตรวจสอบประวัติได้เลยนะครับจากศูนย์บริการทั่วประเทศเลยอ่า อ่ะเดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวเรือนไมล์หน่อยคันนี้วิ่งเท่าไหร่นะครับโอ้ไมล์น้อยด้วยนะคันนี้ แปดหมื่นแปดพั แปดร้อยแปดสิบเจ็ด กิโล คุณลูกค้ารถปี สิบห้า ไมล์แปดหมื่นนะ สภาพนี้กิฟกิฟเลยนะครับ เป็นพวงมาลัย multifunction แอร์แบ็กด้วย ในส่วนของวิทยุนะครับ ก็รองรับ ซี ดี เอ็ม พี สาม เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ยู เอส บี นะครับ บลูทูธได้ด้วยนะ สามารถรับสายโทรศัพท์ได้ด้วย Air Manual เกียร์ Manual ห้า speed นี่เลย สวยๆ แบบนี้นะครับ ผมบอกได้เลยว่าไม่นานนะครับ ไปแน่ อ่ะ เดี๋ยวสตาร์ทตัวรถนะครับ ไปดูตัวห้องเครื่องกัน คันนี้สวยจริงๆนะฮะ นะ เวลาสตาร์ทก็แบบติดง่ายนะครับ นี่เลย ตัวเครื่องนะครับ ก็จะเป็นตัวเครื่อง สอง เค ดี นะ ถ้าตัวเครื่องดีเซลคำว่าเร็วนะครับ ดี โฟร์ ดี วี เอ็น Turbo นะครับ ความจุ สองจุดห้า ลิตรนะฮะ นี่เลยนะครับ ก็ใช้ไปอีกนาน ตัวนี้ก็ยังเป็นสายพาน timing นะ หนึ่งแสนห้าหมื่น โลค่อยเปลี่ยนนะครับ ก็นี่ไมล์แปดหมื่นก็ใช้ไปอีกประมาณ อ่า เจ็ดหมื่น กว่าโลนะ รายละเอียดตัวห้องเครื่องฝากระโปรงนะครับ เดิมๆไม่มีขยับเลยนะ นี่เลยไม่มีขยับเลย แล้วก็ในส่วนของตัว น็อตนะครับ แก้มข้างเดิมๆได้เดิมหมดเลย แล้วก็ตัว อาร์ นะฮะ จากโรงงานอยู่นี่เลย บอกได้เลยคันนี้นะครับ รถไม่ผ่านการชนหนักมาแน่นอน การันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ นะ ตัวเครื่องไม่มีเยิ้มนะครับ ไม่มีซึม ไม่มีตัวนะฮะ ไอน้ำขึ้นมา น้ำมันกระเด็น ไม่มีแน่นอนนะครับ ตรงนี้ นะ บอกได้เลยว่าเดิมๆ รีบนะครับ สนใจสอบถามรายละเอียดนะครับ ด่วนติดต่อมาด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ รถ Toyota Hilux Vigo สองจุดห้า อี Smart Cab เกียร์แมนนวล ปี สองพันสิบห้า นะ โฉมสุดท้ายแล้ว ไมล์แปดหมื่น หาสวยๆแบบนี้ยากนะฮะ รีบเลย อ่า มาดูคันที่สองนะครับ ตัวนี้เป็นโฉมแชนนะฮะ แต่ว่าจะเป็นสี่ประตูตัวเครื่อง สามพัน ตัว G ตัวท็อปสุดนะครับ ปี สองพันสิบสาม นะฮะ ได้เป็นสีบอล นะฮะ ก็เป็นตัวเครื่อง บล็อก หนึ่ง เค ดี นะฮะ สามพัน ลิตร เอ้ย สามจุดสามจุดศูนย์ ลิตร นี่เลยนะครับ ก็สภาพรายละเอียดยังไม่ได้ล้างขัดสีเหมือนกันนะฮะ โฉมด้านหน้าไม่ต่างจากตัวคันเมื่อกี้นะครับ ก็ไฟหน้านะครับเดิมๆนะ แล้วก็ไม่มีแตกลายงาด้วยนะครับ ในส่วนของโคมไฟนะครับ เป็นไฟฮาโลเจน มีไฟตัดหมอกคู่หน้านะฮะ กระจังหน้าก็เอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับ อ่า มาดูยางคันนี้ ก็ให้มาเป็นยาง Bridgestone เช่นเดียวกัน แต่ว่ายางปีใหม่กว่านะครับ ยางปี สองพันยี่สิบ สัปดาห์ที่สี่ อ่า นะครับ ในส่วนของตัวล้อแม็กได้เป็นล้อแม็กขอบ สิบแปด นะฮะคันนี้นะครับ ถ้า อ่า เป็นขอบ สิบแปด ไซส์ยาง สองห้าห้าหกศูนย์ นะครับ ก็ ได้ล้อแม็กสวยด้วยนะครับดิสเบรกคู่หน้ารายละเอียดซุ้มล้อต่างๆเดี๋ยวไปทำความสะอาดให้ บันไดข้างนะครับก็ เหมือนกันนะฮะเป็นบันไดข้างอลูมิเนียมไม่มีสนิมแน่นอนแข็งแรงนะครับ นะแล้วก็ติดโลโก้ Hilux สามจุดศูนย์ ดี โฟร์ ดี วี เอ็น Turbo นะครับอ่ารายละเอียดตัวด้านข้างตัวรถนะครับบางๆนะครับบางๆนี่เลยนะฮะสติกเกอร์ก็เป็นสติกเกอร์แท้เดิมโรงงานนะเป็นสะท้อนแสงด้วย อ่าแต่คันนี้นะครับเป็นตัว G เขาจะมีกล้องมาให้เวลาถอยหลัง นะครับ แล้วก็จะมีตรงนี้นิดหน่อยนะฮะ ตรงนี้นิดหน่อยตามสภาพนะรถปี สองพันสิบสาม สภาพแบบนี้ก็ถือว่า สวยแล้วนะฮะคุณลูกค้านะครับนี่ดูช่วงล่างหน่อย ตัวนี้เขาเปลี่ยนโช้คมาให้นะฮะเป็นยี่ห้อวินนะครับนี่เลยนะบอกได้เลยว่าช่วงล่างดีมากนะครับแล้วก็ในส่วนของเฟืองท้ายไม่มีซึมไม่มีรั่วนะครับยางอะไหล่อยู่ครบ นี่เลยนะฮะ อ่าเดี๋ยวไปดูด้านในกันนะครับว่าจะเป็นยังไง อ่าด้านหลังก่อนดีกว่า นี่เลยด้านหลังนะครับคันนี้จะเป็นเบาะผ้านะ ก็เบาะถือว่าเบาะด้านหลังนี่ถือว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่มี อ่าไม่มีแบบ ยังแบบแน่นๆอยู่เลยนะครับ นี่เลยนะครับรายละเอียดภายในจะเป็นสีเบจนะครับเป็นกระจกไฟฟ้านะครับทั้งสี่บานแล้วด้วยนะฮะอ่าด้านหน้านะครับ คันนี้แผงประตูก็จะเป็นสี two-tone สีเทาตัดกับสีเบจแล้วก็ กระจกไฟฟ้าออโต้ฝั่งคนขับนะเบาะก็ยังแน่นๆนะครับแน่นๆเลยเลยนะครับคันนี้ไมล์เท่าไหร่อ่าเดี๋ยวผม ขออนุญาตสตาร์ทนะครับ คันนี้ไมล์อยู่ที่ สองแสนสามหมื่นสี่พันห้าร้อยสี่สิบสี่ กิโลนะครับ แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัย multifunction นะครับนะแล้วก็วิทยุคันนี้เขาให้มาเป็น ดี วี ดี นะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ยู เอส บี นะครับ touch screen ได้นะฮะเป็นบลูทูธยังไม่มี map มาให้นะฮะแล้วก็ ในส่วนของ Air Manual มี ตัว เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี แล้วก็ Power Outlet สองช่องเกียร์ Manual ห้า speed นะครับรายละเอียดตัวรถนะครับเดิมๆเดิมๆนะครับ นี่เลยสวยๆแบบนี้ไมล์ สองแสนสามหมื่นสี่พันห้า ร้อยสี่สิบสี่ กิโลนะครับนะก็ถือว่า กับปีนะครับก็ถือว่าไม่เยอะนะครับอ่ะมาดูในส่วนของด้านหน้านะครับ ห้องเครื่อง นี่เลยนะครับตัวนี้นะครับก็เปลี่ยนสายพาน timing มาแล้วนะรอบหนึ่งนะฮะ ตัวเครื่องบล็อก หนึ่ง เค ดี นะครับ ดี โฟร์ ดี วี เอ็น Turbo นะครับเป็นตัวเครื่องดีเซลของมันเร็วนะครับรายละเอียดตัวเครื่องนะไม่มีรอยเยิ้มรอยซึมของน้ำมันเครื่องเลย นี่เลยนะครับเครื่องแน่นนะครับไม่มีน้ำมันกระเด็นขึ้นนะฮะ แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดฝากระโปรงเดิมๆนะครับ แก้มเดิมรายละเอียดเดิมๆจาก ศูนย์เลยนะครับ นี่เลยสนใจคันนี้นะครับก็สามารถติดต่อ ด่วนๆได้เลยนะครับตามเบอร์ด้านล่างนะฮะหรือว่าอยากจะเข้ามาดูรถตัวจริงนะครับที่บริษัทเพชรยนต์ของเราก็เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะฮะคุณลูกค้านะตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพนะเราเปิดบริการทุกวันไม่มีวันหยุดเลยนะครับเวลาเก้าโมง ห้าโมงครึ่งนะหรือว่าจะมาหลังจากนั้นก็สามารถติดต่อนะครับมาได้นะครับก็ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็น Hilux Vigo Smart Cab สองจุดห้า อี ปี สองพันสิบห้า ตัวโฉมสุดท้ายนะ นะครับแล้วก็คันนี้นะครับเป็น Hilux Vigo Double Cab นะครับ สามจุดศูนย์ จี ปี สองพันสิบสาม นะฮะยังไงก็ขอฝากด้วยเกียร์ manual ทั้งสองเลยมาก่อนได้ก่อนนะครับนะมาก่อนมีสิทธิ์ก่อนได้ก่อนนะครับจองก่อนได้ก่อนตรงนี้นะครับก็สามารถ ติดต่อสอบถามรายละเอียดในส่วนของตัวรถทั้งสองคันนี้ได้เลยนะครับสุดท้ายนี้ขอฝากโปรโมชั่นพิเศษนะครับสำหรับเดือนพฤษภานี้นะฮะลูกค้าที่สนใจอยากจะออกรถกับบริษัทเพชรยนต์นะครับเรามีโปรโมชั่นนะครับส่งรถฟรีทั่วไทยนะครับแล้วก็มีโปรโมชั่น ตั๋วเครื่องบินสองที่นั่งนะครับจองเพียงสองเก้าเก้านะครับสำหรับลูกค้า ที่มีเอกสารครบนะฮะพนักงานบริษัทนะครับข้าราชการนะครับมาเซ็นที่บริษัทเพชรยนต์นะครับสามารถใช้สิทธิ์จองสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทได้เลยนะครับยังไงก็ขอฝากด้วยนะแล้วก็สุดท้ายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งทางช่องเพชรยนต์คันรถสวยคุณภาพเกรด เอ ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมาเพชรยนต์และก็ทีมงานเพชรยนต์ทุกท่านนะครับก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวมาชมคลิปหน้าว่าจะพาชมรถรุ่นไหนกันต่อนะครับสวัสดีสวัสดีครับ เรียนไปตัด